เดี๋ยวยายจะขึ้นไปหา นั่นแหละ ไม่ต้องลงมา
เอา ห้ามือเอวไปหาข่อย
อืม
ต่อว่า <laughs> เดี๋ยวไปก็เอวไปซั่น
ดีจ้า
ไปไป โทรศัพท์ขึ้นมาเอวมา
เอวมา
FC ฝรั่งลาว มาเด้อจ้ามากินข้าว
บ่ค่อยเอวดอกอยู่ อยู่อยู่หรอ
กินข้าวอีสานบ้านเฮาจ้ะ
โอ้ยลืมบอกยายดำ
ทานคือแตกแท้
แกงผักหวานไข่มดแดงจ้ามาเด้อมาเด้
ลืมบอกยายดำซื้อน้ำแข็งมาน้ำเท่านี้
อ แกงผักหวานไข่มดแดง
เฮ้ยยายสันทานคือแตกแท้
หา เอาบ่รู้ท่านอยู่นี่
สีชมพูนะจ้าดิ อำเภอสีชมพูจ้าผู้ใดอยู่แถวนี้ขอกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยจ้า
เอาแล้วโทรศัพท์ยายอยู่ใส่มา
ขอคนละไลค์ขอคนละ
ไม่เปลี่ยน
เจ้าไว้ใส่
แชร์
จาก คือบ่มีโทรศัพท์
ฝากตัวน้องใหม่นะด้วยจ้าฝากตัวน้องใหม่ฝากช่องใหม่นะด้วยจ้าเนี่ย ฝากติดตามหน่อยเด้อ แล้วคนสวยสิพาไปแง่ไข่มดแดง
โทรหายายดำก็มันเรามาแล้วคือ
หอยบ่ได้งุ้มแล้วก็จะไปงุ้มมาให้แล้ว
เอาเงินให้ร้อยเดียว เอาเงินให้ร้อยเดียวคือทั้งสิได้ทอนพร้อมหุ่นต้น
ในท้อนแล้วเนาะ
ซื้อพ่อบ่บ่ซื้อครบบ่บ่
ซื้อครบ แต่ว่าได้เงินทอนพร้อมแล้วบันติ
บ่ได้เงินเจ้าของออกพุ่นหรือ เออ
บ่ได้ออกดอก
สิบ่ได้ แม่นบ่อีหน่ามันยังเอาของมันออกใส่ดีๆเด้ซ้ำกับยาย
บ่ออกแล้วก็จังเอา
เราบ่
เนาะ
นุชเด้นั่น
ยากดอก
ยายนุชคือกันเด้
ถ้านั้นเราออกเรามาเอาที่ไป โอ้ยปอบทางใส่มึงเลยเจ้าหอยของต้นนี่เพี่
โทรศัพท์ก็ดัง
<laughs>
แม่ปล่อยออกโทรศัพท์อีกแล้วปล่อยออกโทรศัพท์อีกแล้ว โอ้มาเงินเจ๊ดำแต่เนาะบัดนี้ ยังพวกนั่นแหละ
ปล่อยเหรอ
เออเอาไปให้
ลองล่าง